วันนี้พามาชมกับ ISUZU MU-X 3.0 DVD NAVI คันนี้นะคะ ถือเป็นรถ SUV รถครอบครัวตัวจริงเลยค่ะ ด้วยตัวถังของเขานะคะ ที่ค่อนข้างโปร่งโล่งและนั่งสบายมากๆเลย และรุ่นนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ กับ ISUZU MU-X 3.0 DVD นะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นโฉมปี 2018 นะคะ ที่ทีอาร์คาจัดให้เลยผ่อนเพียง 11,000 บาท ดีไซน์ของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ค่ะ และเขายังมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ สภาพคือเดิมๆเลยเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของเขานี่มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นแบบโครเมียม 3 ชั้นแบบนี้นะคะ ดีไซน์ด้านหน้าถือว่าค่อนข้างสวยมากๆเลย เขายังได้ไฟหน้าตัดหมอกนะคะ และกระจังหน้ากันชนหน้าของเขาเนี่ยจะได้เป็นสี two-tone แบบนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ต้องการรถครอบครัวใหญ่ คนที่เดินทางบ่อย หรือคนที่ต้องการได้รถที่ค่อนข้างสูงและนั่งสบายใช้งานได้หลากหลายนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับครอบครัวใหญ่ ตัวรถจะสูงนั่งสบาย เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและวิ่งทางไกล และที่สำคัญสุดเลยนะคะ เขามีพื้นฐานนะคะ ที่ค่อนข้างแข็งแรงและทนทานมากๆเลยค่ะนะดีไซน์ด้านข้างของเขานี่เลย เขายังมาพร้อมกับล้อแม็กขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ และได้จาก ISUZU แบบนี้เลยค่ะ ภายในคือสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทีอาร์คาเรามีช่างดูแล ปรับสภาพทำความสะอาดให้อย่างดี และมีขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบให้ด้วยนะคะ บันไดข้างของเขาขึ้นลงสะดวกมากๆเลยค่ะ เขายังมาพร้อมกับบันไดข้างที่บอกได้เลยว่าสะอาดมากๆเลยนะคะ กระจกมองข้างเอยนะคะ หรือว่าจะเป็นไฟเลี้ยวในตัวเขามีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ระบบกุญแจ smart keyless มีให้ครบถ้วนเลยนะคะ จะอยู่ที่ฝั่งซ้ายของคนขับนะคะ แต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยจะไม่มีให้ ส่วนราวหลังคาด้านบนนะคะ ก็บอกเลยว่าครบครันแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายของ MU-X โฉมนี้นะคะ ถ้าด้านท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นโฉมไฟหน้าที่เป็นแบบเหลี่ยมๆแบบนี้ขนาดใหญ่นะคะ ตัดมาด้วยโครเมียมที่ขนาดใหญ่แบบนี้เลย พร้อมกับโลโก้ ISUZU และรุ่นนี้นะคะ เขาได้เป็นเครื่อง 3.0 DVD NAVI ค่ะกำลังแรงม้าของเขาจะอยู่ที่ 177 แรงม้านะคะ ถือว่าเพียงพอแน่นอนสำหรับการออกต่างจังหวัดนะคะ หรือว่านั่งหลาย ๆ คนเนี่ยอัตราเร่งดีแน่นอนสำหรับภายในรุ่นนี้นะคะเบาะของเขาเนี่ยจะได้เป็นเบาะสีครีมแบบนี้เลยค่ะ รับสรีระได้ดีมากๆเลย และสามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะสะดวกเวลาที่เราใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็นี่เลยพวงมาลัยของเขานะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ มาพร้อมกับ cruise control ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆ นี่ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่ม volume นะคะ หรือว่าจะเป็นเปลี่ยนเพลงต่างๆ กดรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยค่ะ ถือว่าสะดวกมากๆเลย และถัดมาที่หน้าจอสัมผัสของเขานะคะ นี่เลยเขามาพร้อมกับระบบ Navigator ระบบนำทางนะคะ ที่สามารถเข้าใช้งานได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้ Google Map นะคะ ถือว่าค่อนข้างสะดวกมากๆเลยเวลาที่เราใช้งานค่ะ และระบบแอร์ของเขานะคะ ให้มาคือ 4 ตำแหน่งใหญ่ๆแบบนี้เลย สามารถที่จะปรับใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแรงลมต่างๆลูกนี้ปรับได้ถึงแบบ 5 ระดับแบบนี้เลย และค่อนข้างเย็นมากๆเลยนะคะ นี่ปุ่มควบคุมอะไรต่างๆ เขาก็ค่อนข้างที่ใช้งานง่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์เกียร์นี่เขาจะตัดมาด้วยลายไม้แบบนี้นะคะ อยากให้สังเกตว่าร่องรอยการใช้งานคือใหม่เอี่ยมมากๆเลยค่ะสำหรับหัวเกียร์ของเขามีความหรูหราด้วยการตัดมาด้วยลายไม้นะคะ แล้วก็ดีไซน์คอนโซลหน้าของเขานี่เลยเขาจะมาพร้อมกับที่เก็บของนะคะ ที่สามารถที่จะเปิดได้นะคะ แล้วก็จะมีช่อง power outlet ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะเสียบใช้งานต่างๆ ได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนภายในเบาะแถว2นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าค่อนข้างกว้างนั่งสบายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือด้วยความที่ภายในของเขานะคะ ได้เป็นเบาะสีครีมค่ะ เวลาที่นั่งนี่จะรู้สึกสบายตานะคะ ไม่รู้สึกอึดอัดเลย ยิ่งถ้าพี่ๆมีน้องๆหนูๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ นี่เลยเขามาพร้อมกับหน้าจอแสดงความบันเทิงที่ให้มาแบบครบครันนะคะ อันนี้หนูอาจจะยังไม่ได้เชื่อมต่อแต่ว่าบอกได้เลยค่ะว่าระบบเสียงนะคะ หรือว่าหน้าจอต่างๆ นี่คือบอกได้เลยว่าขับทางไกลนี้ไม่มีเบื่อแน่นอนค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับระบบลำโพงนะคะ ที่มาพร้อมคู่กันแบบนี้เลยค่ะ เสียงดังกระหึ่มแน่นอนค่ะ และเขายังมาพร้อมกับนี่เลยนะคะลำโพงไม่พอนะคะ ก็มาพร้อมกับระบบแอร์ให้ 4 ตำแหน่ง พี่ๆสามารถที่จะปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ปรับแรงลมได้เลยค่ะ ถ้าชอบแรงลมประมาณไหนปรับได้เลย เขายังมีไฟให้ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างสะดวกและตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ถัดมาที่ด้านหน้าของเขานี่ เขาจะมาพร้อมกับช่องชาร์จไฟนะคะ เป็นช่องไฟบ้านแบบนี้ สามารถที่จะเสียบได้เลย แล้วก็มีช่อง USB ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ อีก 2 ตำแหน่งค่ะ สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆเลย ก็สามารถที่จะเสียบใช้งานได้แบบสบายๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เบาะแถว 2 ที่ว่ากว้างแบบนี้นะคะ นี่ที่วางแก้วต่างๆ มีให้หรือว่าหากที่ไม่ต้องการที่จะวางแก้ว ต้องการที่จะให้น้องๆนั่ง สามารถนั่งได้เลยนะคะ เพราะเขาจะมีเข็มขัดนิรภัยให้ 3 ตำแหน่งแบบนี้เลยนะคะ หมอนรองคอก็สามารถที่จะปรับขึ้นได้ค่ะ ส่วนเบาะแถว 3 ค่อนข้างกว้างนั่งสบายแน่นอนนะคะสำหรับ MU-X นี้โดยรวมแล้วนะคะ ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เพราะด้วยความที่เขาเป็นรถ SUV ด้วย เวลาที่นั่งนี่ค่ะจะรู้สึกถึงความนุ่มนวลเวลาที่จะขับขี่นะคะ ออกต่างจังหวัดนี้เดินทางปลอดภัยหายห่วงนั่งสบายแน่นอนค่ะ และสำหรับ ISUZU MU-X 3.0 DVD NAVI รุ่นนี้นะคะ เป็นปี 2018 ค่ะ ที่อาคาจัดให้ มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 659,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 11,000 บาทนะคะ เรามีโปรโมชั่นออกรถเพียง 999 บาทค่ะ สามารถรับชมรถจริงได้ที่ทีอาร์คาร์เสรีไทยนะคะ ของเรามีบริการขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบบริการดูแลฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง รถทุกคันผ่านการตรวจ inspection นะคะ โครงสร้างระดับ 5 ดาว พี่ๆสามารถเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ ที่ทีอาร์คาร์เสรีไทย 46 และ 48 หรือโทรที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ คลิปหน้ามีรุ่นไหนมาแนะนำฝากกดติดตามด้วยนะคะ